สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ คลิปนี้ก็ตามสัญญานะครับ ที่ผมสิมาเฮ็ดคลิปเว้าภาษาลาว เว้าภาษาอีสานในการกรีดยางนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็เฮ็ดเป็นคลิปที่ 2 แล้วครับ ก็คลิปต่อไปผมก็สิเฮ็ดคลิปเว้าเป็นภาษาส่วยอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นสอนกรีดยางเป็นภาษาส่วย คลิปนี้ผมก็สิมาสอนกรีดยางเป็นภาษาลาวก่อนครับ คลิปหนึ่งก็มาเบิ่งการกรีดยางนะครับ ผมจะอธิบายเป็นภาษาลาวหรือภาษาอีสานนะครับ ก็ไปเบิ่งกันครับ ก่อนที่ผมสิไปสอนกรีดยาง ผมก็สิมาลักมีดให้คมก่อนนะครับ ผมลักนะครับ คลิปนี้ผมสิบ่อธิบายเรื่องลักมีดนะครับ อันนี้ผมสิ เพราะว่าคลิปก่อนผมอธิบายไปแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็อธิบายครับ ลักมีดกรีดยางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปเบิ่งการกรีดกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมกรีดให้เบิ่งยาวๆ ก่อนนะครับ ขอเบิ่งก่อน แกะยางออกก่อนนะครับ เตรียมถ้วยครับ เหนียวครับ กรีดยางนะครับ มือซ้ายเฮาต้องจับแนวนี้นะครับ มือขวาจับแนวนี้นะครับ จับแนวนี้ ตั้งมีดแนวนี้นะครับ ตั้งมีดแนวนี้ เฮาก็เจาะหนึ่งครั้ง หนึ่งเทื่อ สองเทื่อ ไหลมาครับ ไหลมา ไหลมา ไหลมาเรื่อยๆ นะครับ ไหลมาจนฮอด กระตุกออก การกรีดยางนะครับ เฮาต้องกรีดเจาะให้ฮอดท่อน้ำยางนะครับ ท่อน้ำยางคือตรงหม่องใดนะครับ ก็คือเนื้อเยื่อนะครับ เป็นเยื่อเจริญนะครับ ใกล้ๆ ใกล้ๆ สิฮอดแก่น มันคือเนื้อเยื่อนะครับ ถ้าบ่ฮอดเนื้อเยื่อมัน ยางก็สิบ่ออกนะครับ ไอ้เนื้อเยื่อนี่มัน ให้เฮาสังเกตนะครับ มันอยู่ใกล้แก่นหน่อยเดียวนะครับ ใกล้แก่นไม้หน่อยเดียวนะครับ ให้เฮาสังเกตเบิ่ง อันมือใหม่นี่ เฮาลองเจาะเบิ่งนะครับ ถ้ามันฮอดแก่น เฮาจั่งถอยมีดเอานะครับ เจาะ เดี๋ยวผมสิกรีดให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ เจาะเทื่อแรกมันยังบ่ออกนะครับ ต้องเจาะเทื่อที่สองให้มันฮอดเนื้อเยื่อ ให้ฮอดท่อน้ำยางเลยนะครับ เจาะ เจาะ เดี๋ยว หนึ่งเทื่อ สองเทื่อครับ ไปบ่ เบิ่งยางไหลดีมากครับ เบิ่งครับ ถ้ามันฮอดเนื้อเยื่อนะครับ ฮอดท่อน้ำยางนะครับ เฮาสังเกตนะ เนื้อเยื่อเนี่ยมันสิอยู่ใกล้กับแก่นหน่อยเดียวเลยนะครับ น้องมือใหม่สุผู้สุคนนะครับ เฮาลองเจาะเบิ่งเลยนะครับ เฮาเจาะเบิ่งให้ฮอดเนื้อเยื่อ ให้ฮอดแก่นมันก่อนครับ แล้วเฮาจั่งถอยมีดเอานะครับ ถ้ามือใหม่ ถ้าคนบ่เคยฮอดแก่นเลยก็บ่ฮู้นะครับ ว่าท่อน้ำยางมันอยู่หม่องใดนะครับ เฮาลองเจาะไปเบิ่งเลยครับ เฮาอย่าไปย้านครับ ว่ามันสิบาดแก่นนะครับ เบิ่งผมนะครับ เบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ ต้นสุดท้ายครับ สิกรีดให้เบิ่งส่ำนี้ละครับ ผมใช้สูตรหนึ่งเทื่อ สองเทื่อ สองเทื่อฮอดท่อน้ำยางแล้วครับ ฮอดเนื้อเหยื่อแล้วครับ ไหลมาเลยครับ กระตุกข้อมือไหลมาเลยครับ เฮาต้องหัดกระตุกข้อมือให้เป็นนะครับ ถ้ากระตุกข้อมือบ่เป็น มันสิไปบาดแก่นคักครับ ถ้าเฮากระตุกข้อมือเป็นนี่ มันสิลดการบาดแก่นได้นะครับ ครับ คลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้นะครับ ก็จั่งใดก็ฝากผมแหน่เด้อครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมเนี่ยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ อันนี้คลิปนี้ผมก็เป็นคลิปที่ว่าผมสิมาเว้าภาษาลาว ภาษาอีสานนะครับ หนึ่งคลิป คลิปหน้าผมสิมาเว้าเป็นภาษาส่วยนะครับ ก็มาเบิ่งครับ คลิปเว้าภาษาส่วยนะครับ ผมทำสามคลิปนะ เว้าเป็นภาษาเขมร ภาษาลาว แล้วก็ภาษาส่วย คลิปหน้าผมสิเว้าเป็นภาษาส่วยนะครับ คลิปนี้ก็จบส่ำนี้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ